สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมรถรอหน่อย นี่น่าจะได้ขึ้นรถรออยู่นะนี่ เอา โอเคแล้วครับข้างล่างหมดแล้วถอยได้ สายหอน คันนี้ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวมาใหม่นะพี่น้อง แต่ก่อนนี่เป็นแค่ท่อเอสครับ อันนี้ วางหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใหม่เลย รถคนรอรถคนดัง ขุมพลัง เจ โอ เจ็ด อี Common Rail Turbo สองร้อยสิบแรงม้าครับแรงม้าเดิมแต่ตอนนี้น่าจะเกินแล้ว เสี่ยยอดน่าจะแมปมาเกินแล้วแหละ ทีเด็ดเสี่ยยอดครับผม คลิปนี้จะพานั่งรถเสี่ยยอดนะครับว่าเป็นยังไงภายนงภายใน จะนุ่มนิ่มหรือเปล่า นี่แต่ตอนที่นั่งมานี่โคตรนิ่มเลยน้องเอโคตรเย็น แจ๋วเลย หน้าบ่อบ้านซองแมวเหมือนเดิม วิ่งประเทศอยู่บ้านจะบกนั่นแหละแถวแถวฟาร์มหมู เอ๋อคันนู้นมาเขียว โอ้สบายสบายครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกับเสี่ยยอดนะพี่น้องสักครู่ครับ
ถ่ายคลิปเลย
เดี๋ยวขึ้นรถหน่อยครับ อู้ เย็นเจี๊ยบ เอ ก็มีมิดเล็กน้อยครับอยู่ฝั่งซ้าย ก็คอนโซลก็อันนี้จะเป็นไม่ใช่เหมือนของเสี่ยกุ้งนะพี่น้องอันนี้จะเป็นสีดอยของเสี่ยกุ้งจะเป็นคอนโซลดำครับ อันนี้ก็จะเป็นสีออกเทาๆ โอ้แล้วก็ตรงนี้เขาก็เต็มนะ เมื่อวานของเสี่ยกุ้งไม่เต็มนะอันนี้ อันนี้เต็ม
ใส่แล้ว
ใช่แล้วคือ เดี๋ยวมาดูอรรถรสนะพี่น้อง ในการที่จะขึ้นตรงนี้นะทางไม่ใช่ว่าอันนี้ดูนะพี่น้อง ไม่โอ้รถไม่แรงนี่กินยางกันเนี่ย โอ้ สบายสบายครับเสี่ยยอดแตะเร่งมาเบาเอง
หวานเจี๊ยบมาเรา
รอบชนรอบแล้วก็ชินจัง เสียงของความหอนก็จะรู้สึกว่าผมว่าโหดกว่าเดิมอยู่นะครับ สแกนนาย อู้อันนี้ปิดกระจกนะพี่น้องนี่เปิดเบาๆเปิดนิดเดียว เจ โอ เจ็ด อี ครับ แรงมาเดิมเขาสองหนึ่งศูนย์แต่ตอนนี้น่าจะเกินแล้วเลย common rail เทอร์โบครับ เส้นทางก็ วิ่งไปกลับก็ น่าจะไม่เกินสามโลครับแต่เสี่ยยอดบอกว่าอู้ สดนะสดเพราะอะไรผมไม่รู้นะ เนินแต่แต่จะมีเนินข้างหน้าครับนิดหน่อย รถแบกหนัก เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นจอมพระสนมครับ เป็นทางหลักอยู่ ไม่ทราบว่า เพื่อนๆท่านไหนที่ว่า ทุกวันนี้นะวิ่งเต็มวันนี่กินเท่าไหร่นะพี่น้องแต่ เจ็ด อี นี่เท่าไหร่เสียประมาณ เต็มวัน
พันสามแล้วครับจะหมดแล้ว
อันนี้เสี่ยยอดบอกว่าพันสามจะหมดละมาแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับโอ้แสดงว่าวันหนึ่งนี่เฉียดสองพันแล้วนี่ ผมว่า อยู่ที่เส้นทางการวิ่งด้วยครับ อันนี้ก็ ขึ้นบ่อมาก็ ขึ้นหลังถนนเลยลาดยาง รถดำก็เหลือก็ พอวิ่งได้ครับร้อยกว่าบาท วิ่งไปกลับสามโล แต่แมคโครก็เขาก็จะใส่เยอะนิดนึงเลยครับงานช่วงนี้ อะไรนะเหมือนเดิม ใส่เกียร์ง่ายครับ นี่คุณปู่นี่จะจะปีนเนินตรงนี้นิดหนึ่งเลยครับ ช่วงเขตโรงเรียนบัวอะไรนะ ตอนนี้น้ำมันก็น่าจะอยู่ประมาณลิตรละสามสี่ครับ พันหนึ่งจะได้กี่ลิตร โอ้ สามสิบกว่าลิตรแค่นั้นแหละ ดูการไหลนะพี่น้อง เทคนิคการขับครับช่วงจังหวะไหลแล้วก็ อาจจะปล่อยเกียร์ว่าง หรือว่าใส่เกียร์สูงไว้ครับ ไหลไปเรื่อยๆ อันนี้ที่เด็ด อูเสียบอย มาดูครับคันนี้ใครสนใจ งานก็น่าจะมีพรุ่งนี้ครับ แต่ดูเสียยอด แกไม่ได้เรียงกระจกนะเอาแบบเดิมๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปชมทางเข้าเทนะพี่น้องถ้าไม่มีฝีมือจริงนี่อู้กินยากเหมือนกันนะผมว่านะ ขนาดผมขับรถไม่เป็นผมยังมองว่ามันยากเลย โอ้ เดี๋ยวดูครับ จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็ เที่ยงน้อยๆแหละน่าแค่น่าจะพักกินข้าวแล้วหรือเปล่า ดูครับพี่น้องดูทางเข้านะ โหดโหด แต่ก็ยังดีที่เป็นดินดานครับถ้าเป็นดินนาดินทรายเนี่ยโอ้โหไม่อยากคำนึงเลย กระเด้ากระเดือง ครับทีมงานน่าจะ พักทานข้าวแล้วครับ เมื่อเช้าก็ฝนตกลงมาอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าดึงกันอยู่นะ ตกรถไถจอดเลย เห็นรอยอยู่ ช่วงเย็นเมื่อวานก็มากับชินจังนะพี่น้องมาจังหวะนี้แหละ ชินจังก็แสดงให้ดูแล้วครับหนึ่งซิงเกิล แต่คันนี้ของเสี่ยยอดน่าจะไม่มีปัญหานะผมว่านะรถแรงครับ ท่วมล้อซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่ครึ่งล้อนี่ไม่มีปัญหานะพี่น้อง ปล่อยคลัตช์นิดเดียวสบายสบาย โอ้ อ่ะเดี๋ยวลงชมสเต็ปเสี่ยยอดนิดหนึ่งครับ ย่อนเบาๆ มาฟังเสียงท่อเขาหน่อย แค่นี้หนีเอาเสี่ยยอดมาอยู่หรอก สบายสบาย เรียบร้อยครับ โอ้ หน้างานเทตรงนี้บ้านจะบก น่าจะพักเที่ยงกินข้าวครับสักนิดหนึ่งครับอ่ะ เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ